ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกน้ำก็กำลังจะไป เรียนแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ รีบนี่รีบก็ยังจะมาอัดให้ดูอีกนะคะ ก็คือ ไม่ได้สระผมมาประมาณแบบ สามวันแล้ว <laughs> เวลาไดผมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมคะลอนมันก็จะคลายๆใช่ไหมวันนี้นะคะลูกน้ำจะมาทำทรงง่ายๆเลยที่จะทำให้คุณเนี่ย ไปเรียนหรือไปไหนได้ง่าย ๆนะคะ ผมนะก็จะประมาณนี้แต่ว่า
ถ้าเห็นผมน้ำเป็นเทปๆไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าน้ำต่อผมแบบเทปนั่นเองก็จับผมนะคะแบบนี้ค่ะ ก็จับทีละช่อนะคะพันขึ้นไปค่ะแล้วก็บิดเกลียวไม่ต้องหักเอียงอะไรเลยคือบิดอย่างนี้
คือน้ำจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบสระผม เพราะว่าเดี๋ยวสีผมหลุดนะคะนี่
เอาถึงแค่ช่อที่ตรงหูนี้ก็พอนะคะนี่แบบนี้ดูไกลๆมันจะแบบเป็นเกลียวๆใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็หมุนตึ้ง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  ตึ้ง อย่างนี้ หนังยางหนึ่งเช่น อย่างนี้
มัด ทำแบบเร่งๆนะคะเพราะว่าเห็นบอกกำลังจะไปเรียนปล่อยว่า
ได้เบาๆ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ
นะคะไม่ยากใช่ไหมวันไหนที่แบบ
ไม่ได้สระผมก็ลองทำนะคะ เป็นเกลียวเราก็จับด้านหลังนิดนึง แล้วก็หมุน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 
ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาไว้ด้านหลังค่ะให้ให้ไปเกี่ยวนะแล้วก็ด้านหลังเราก็หายางนี้ออกมาแต่ว่ามือ
หลังแล้วก็จับผมอันนี้ไว้นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆดึงหนังยางอันนี้ออกนะคะ เหม็นมากเลย <laughs> อย่างนี้
มันอาจจะไม่ค่อย
สวยงามนะคะ แต่เราเน้นด้านหน้าค่ะ เราไม่ได้เน้นด้านหลังนะคะอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้ไดร์นะคะม้วนผม ทำให้ผมมันมีวอลลุ่ม นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบว่าทำผมง่ายๆ ไม่ได้สระผม
แล้วก็เวลาที่เร่งรีบนะคะแล้วก็ม้วนไปแบบไม่ต้องม้วนเยอะม้วนแค่มุมๆพอเป็นทรงแค่นั้นแล้วเราก็ออกไปเรียนหรือว่าออกไปทำอะไรได้เลยนะคะ
เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับใครที่ผมมัน
มากๆ ให้เอาแป้งฝุ่นนะคะ แป้งเด็กอะไรก็ได้ที่ไม่แบบไม่ต้องผสมรองพื้นนะ
แบบแป้งแบบจอร์นสันอะไรอย่างนี้ เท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 แล้วก็ขยำขยำขยำอย่างนี้นะคะ มันจะลดความมันลองดูเดี๋ยววันหลังลูกน้ำจะมาทำให้ดูนะคะ ที่สำคัญนะคะอยากได้ไดร์แบบนี้นะคะ มันมาเป็นแบบนี้เลยนะมีทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะคะ จากปกตินะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จำกัด ห้าสิบ ชุดเพียงเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นส่งวันแรกก็น่าจะเป็นประมาณ ไม่วันเสาร์ก็วันจันทร์นะคะ ขอดูอีกทีนึงก็ถ้าใครโอนเงินก่อนก็มีสิทธิ์ได้ก่อนนะคะ และที่สำคัญลูกน้ำขายไลน์ลูกน้ำสโตร์เท่านั้นนะคะ จะมีบางคนบางประเภทนะคะ ที่แบบว่าพยายามจะขายของเหมือนน้ำนะคะ แล้วก็ไม่รับประกันนะคะ ไม่ดูแล ไม่ take care แต่ของน้ำเนี่ย ถ้าเครื่องมีปัญหาน้ำจะเปลี่ยนของใหม่คืนให้ทันทีโดยไม่ได้มีการซ่อมนะคะ เอาของเก่ามาซ่อมก็คือเป็นอันใหม่เลยรับประกันทั้งหมด สาม เดือนนะคะ มีอะไรก็ไลน์มาคุยกันได้ปกติตลอด แล้วก็น้ำจะมีคลิปสอนทำนะคะ บางคนดูดคลิปน้ำไป แล้วก็เอาไปลงของตัวเองนะคะ
หรือว่าบางคนก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปน้ำนะคะว่าเหมือนร้านนั้นร้านนี้หรือเปล่าซึ่งซื้อที่นี่ที่เดียวมีรับประกันแล้วก็บริการให้ถึงใจเต็มเหนียวเลยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครอยากจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณแฟนอยากจะซื้อให้
สาวนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้เหมือนกันนะคะ หรือไป follow ได้ที่ ไอ จี LOOKNAM ช็อปนะ ลูกน้ำไปเรียนก่อนแล้ว บ๊ายบาย ตอนนี้รู้สึกสายแล้ว บาย